ครับเข้าสู่ช่อง Aomsin เดเวลลี่นะคะ แนะนำทุกคนในวันนี้ก็จะมาสอนติดตั้งแอปถ่ายรูปหรือแต่งรูป ใครก็มีใครที่มีแล้วก็คอมเมนต์บอกเรามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะบอก อ๋ออย่าลืมบอกลักษณะของรูปก่อนนะคะ รูปจะเป็นตัวเคแบบนี้ แต่เข้าไปใน Play Store นะคะ มันจะเป็นรูปผู้หญิง ผู้หญิงเลย แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์อยู่บนหัวสวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวเขียนให้ดู นี่แอปอะไรนะเมื่อกี้ เราเขียนว่าแอปใช่ แอปแต่งถ่ายรูปหรือแต่งรูปแบบนี้เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเอง แอปแต่ง แอปแต่ง รูป ถ่ายรูป ถูกไหมเนี่ยแต่งรูปถ่ายรูป โอ้ยทำไมเราเขียนผิดแบบนี้ ต้องแต่งรูปนะคะ แอปแต่งรูปถ่ายรูป เราก็จะเข้าตรงนี้เลยค่ะ เพื่อความค้นหาของมัน มันก็จะขึ้น แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อน แล้วเราก็จะบอกนะคะว่าอะไร ไม่ใช่ผู้หญิงแบบนี้นะทุกคน มันเป็นผู้หญิงผมยาวๆเลยทุกคน อันไหนกันเนี่ยฉันจะหาเจอไหมเนี่ยทุกคน แป๊บนึงนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนเราเขียนชื่อ ชื่อแอปแล้วเราต้องลบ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  ค่ะ แอปก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ยังไงทุกคนเราขอหาแป๊บ แอป แล้วก็เว้น P S ในตัว S เนี่ยนี่ ตัว O แล้วก็ P O F เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขียนผิดผิด เขียนตัว O ดิ ใน F อ่ะ มีอย่างแน่นอนเลย F โอ้นี้จะหาเจอไหมเนี่ย โอเคแบบนี้ เราก็จะตั้ง นี้เลยนะคะ รอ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  ลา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 นานจังเลย ไหนอะอยู่ไหนอะอันนี้อะ อ๋อใช่เขาเปลี่ยนรูปใหม่ทุกคน อันนี้เลย รูปผู้หญิงเออให้เปลี่ยนเป็นนี้เลยอันนี้เลยทุกคน นี่เห็นไหมเรากดติดตั้งแล้วเห็นไหมทุกคนมันจะเป็นรูปแบบนี้เลยผู้หญิงมีเอฟเฟกต์บนหัว สวยมากทุกคน แล้วถ้านี่ทุกคนทุกคน เห็นไหมเหมือนกันเลย นี่ทุกคนเห็นไหมเหมือนกันเลย ไปเดี๋ยวเราไปแบบรูปกันทุกคน เดี๋ยวเราจะเขียนชื่อไว้ใต้คลิปนะ โอเคไหม โอเค แล้วกดเข้าไปเลยค่ะ ตัวเคตรงนี้ เราจะเขียนชื่อใต้คลิปนี้ทุกคนไปเขียนไป ไปหานะคะ ไปไปค้นหาแล้วก็ไป ติดตั้งนะคะ เผื่อทุกคนไหนที่อยากได้รูปสวยๆแบบนี้ ไปติดตั้งได้เลย เดี๋ยวเราจะ ใต้คลิปนะจ๊ะ โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะคะ บายบาย โอ้